เด็กอยู่ง่ายกินง่าย นอนง่าย แต่เถียงเก่ง คุณแม็กเขาจะนอนแล้วนะคะ คุณแม็ก อันนี้ธงพี่กันนะคะ เป็นของเล่นน้องไปแล้ว อันนามีมอง อันนาจะกลับมาเล่นกันอีกแล้ว ไอ้เนี่ย อันนา นั่น นั่น ที่ใครให้รู้มั่ง หืม ที่คุณแม่นะคะ ที่คุณแม่นะคะ ลงมาอีกแล้ว เขาห่วงที่ยังจะเข้าไปหาเขาอีก ไม่ให้เล่นแหละ ไม่เล่นแหละ เขาห่วงที่อยู่นะ ขึ้นไหมครับ ขึ้นไหมครับ หนูจะนอนนี่เหรอลูก อืม นอนนี่เหรอ โอ๊ยทำไมแม่ร้อนจัง นอนนี่เหรอ จะนอนตรงไหนอ่ะ อ๋อ ตรงนี้มันค้ำหัวหนู โอ้ หนูอยากเอามันออกเหรอลูก โอ้ หนูอยากเอามันออก มันค้ำหัวหนูใช่ไหม อืม ค้ำหัวหนูนี่ นี่เอาออกให้แล้วเนาะ แม่ออกให้แล้วนะ เออ